นี่ครั้งแรกในชีวิตเลย นอนตอนนอนนี่คิดนะว่ามันจะมาไหมอย่างนี้นะคิดกลัวมากเลย
นำผู้ใหญ่บ้านอสมจัดอำนวยความสะดวกได้ฉุกเฉินเนาะ
ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เนาะสงครามนี้ให้ยุติลง ด้วยดีเนาะพูดกัน
บรรยากาศชาวบ้านในจังหวัดศรีสะเกษอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงหลังจากเจอการโจมตีของเขมร เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ตั้งแต่แม่เกิดมาก็แม่ก็ตายพ่อก็ตายก็ยังไม่มีอย่างนี้เลย นี่ครั้งแรกเลย ตกใจมากเลย เพราะมันเคยจากบ้านมาเนาะผู้ใหญ่ก็ประกาศว่าใครย้ายออก ย้ายเลย ตอนกลางคืนนี่แหละกังวล นอนตอนนอนนี่คิดนะ ว่ามันจะมาไหมอย่างนี้นะคิดอยู่ มันไม่มีที่หลบด้วยเพราะว่ามันไม่เคยมีไง
อ๋อหมู่บ้านเราไม่มีบังเกอร์ด้วย
ไม่เคยมีไงเพราะว่าหมู่บ้านตรงนั้นไม่เคยมีแบบอพยพอย่างนี้นะครึ่งชีวิตเลยทั้งชีวิตไม่มี ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรเลยผู้ชายอยู่ในบ้านครบทุกคนทุก บ้านนั่นแหละบ้านละหนึ่งคนผู้ใหญ่เขาไม่ให้มา ให้มาแต่ผู้หญิงกับเด็กกับคนแก่ผู้ป่วยติดเตียง
1 2 3
ก็ห่วง ก็ทำยังไงตะเนาะ
ก็ต้องเจริญพรญาติโยมทุกท่านเนาะที่ได้เดินทางมาอย่างสาย
มันฉุกเฉินแล้วก็ขาให้อยู่ก็อยู่ไปก็มาแต่ผู้หญิง กลัวมากเลย
หลบภัยชั่วคราวในช่วงนี้
กลัวว่า ได้ยินข่าวว่า เขาบอกว่าจะรุนแรงขึ้น
ทางวัดก็อำนวยความสะดวกร่วมกับองค์กรส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กร
จะเพิ่มขึ้น ก็ กลัวนะ กลัวบ้านเรือนเราเนาะ
องค์การบริหารส่วนตำบลที่มีเนาะ
กลัวทรัพย์สินทุกอย่างนั่นแหละกลัว
ข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมทุกคนทุกท่านร่วมแรงร่วมใจ
ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เนาะ ไม่เคยเป็นในชีวิตนะ
เพื่อไทยเรามีถึงพอจัดอำนวยความสะดวกได้ฉุกเฉินเนาะ
<laughs> ก็ไม่อยากให้เป็นหรอก สงครามนี้ให้ยุติลง ด้วยดีเนาะพูดกันนะ
เพื่อ
ก็
ให้ทุกท่าน
อยากให้ช่วยเรื่องนี้เนาะ
นี้เป็นเบื้องต้น
ค่ะอยากให้หยุด เพราะว่าเรา
ตอนนี้
คนยากคนจนเนาะ
ทราบข่าว
จะไปติดอะไรกับสงครามนานไปก็
ให้ทุกท่านไปรับน้ำดื่ม
ไม่มีอะไรกินเหมือนเดิมเลย
ซึ่งทางอบต.
ก็ยากตรงนี้แหละ
และก็ทางวัดได้เตรียมไว้แจก
อยากให้ช่วยนะ
ด้านชาวบ้านเปิดเผยความรู้สึกหลังจากจำเป็นต้องย้ายออกจากบ้านของตัวเอง รู้สึกลำบากและไม่ปลอดภัย เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อค่ะ
ไปไหนมาไหนก็ลำบากลูกเขาประกาศแป๊บเดียว ว่าอพยพตกใจแต่มาไม่ได้ทำไม่ได้ก็ได้ยินแต่เสียงตูมตามตูมตามก็นึกว่าฟ้าร้อง มองไปก็เอ๊ะไม่เห็นจะมืดอะไรเลยอย่างนี้นะจ้ะไม่ได้เอาอะไรมาเลยได้แต่แค่ไหนจ้ะอะไรก็ไม่มีกินนะข้าวสารก็ไม่มีกรอกหม้อจ้ะลูกสาวจ้ะ
เดินไม่ได้เลย
ไม่ได้ตั้งแต่กำเนิดจ้ะคนหนึ่งก็แต่งงานไปแล้วจ้ะ อันนี้คนที่สองจ้ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ